บูธ บูธ ไปเที่ยวไหม นี่ซื้อขนมมาฝากนะ ตอนนี้กำลัง จะออกไปข้างนอกแล้วครับ ไปรับ ของแล้วก็ไปซื้อน้ำมันด้วยนะ นี่เรามีแกลลอน 5 ลิตร ตะกร้าพ่อค้าครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ดอกไม้ วันนี้เราต้องเซฟตัวเองหน่อย เนื่องจากว่า โควิดระบาดนะครับ ถ้าเราไม่ไปปล่อยเขา เขาก็จะมาปล่อยเรานะครับ สารถีของผมก็คือ อันนี้ชื่อว่ากำพลทรงพลัง ไม่รู้ว่าพลังยังมีอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่า ยังไงก็ต้องรอดครับ เมื่อวานนี้เติมน้ำมันเพียบพร้อมแล้ว ฟังเสียง ฟังเสียง เห็นไหมครับ ถ้าเราปล่อยเนี่ยมันก็จะดับ นะครับ แรงมากนะครับ ถ้าเราไม่บิดเนี่ย มันก็จะดับเองนะครับ เนื่องจากว่ามันป้องกันความแรงกลัวมันกระโดดนะครับ นะทีนี้เอาจริงละ เมื่อกี้วอร์มนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบบ้านหนองบัวคำกันนะครับ ลืมไปนะครับไม่ได้เช็คยางลมยาง ตอนนี้ลมมันแบนแล้วเดี๋ยวโชคดีที่ คิดได้ก่อนเดี๋ยวกลับไป ปั๊มลมแป๊บหนึ่ง เกือบไปแล้ว ยางแบน นี่นะ ดูบรรยากาศห้องวัวครับ นี่มันมีข้อควาย ข้อควายเลย วนดูครับ บ้านเรือนก็จะเป็นลักษณะ โอ้ดีขึ้นว่ะ อันนี้ เพื่อนบ้านติดโควิดนะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะต้องไปเช็ค สภาพเขาหน่อยนะ ร่างกาย บ้านหนองบัวคำ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ข้างทาง หมู่บ้านหนองบัวคำนะครับเป็นหมู่บ้านที่ติดอำเภอดอยติดตัวอำเภอมากนะครับแต่ว่า มันไม่มีทางที่จะ ไป จากทางตรงนะครับเพราะว่ามันมี ทะเลสาบแม่น้ำปิงกั้นไว้นะครับ ก็เลยต้องอ้อมจาก เขตอำเภอฮอดไป ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนะ จากที่ ถ้าไปทางตรงเนี่ยประมาณ7 นาทีเองนะครับ ถ้ามันตรงมาก แต่ว่ามันไปไม่ได้ ก็เลยต้อง ไปทางเขตฮอดนะครับ วันนี้ผมก็จะไปรับพัสดุ แล้วก็ไปซื้อน้ำมัน นะครับ ห่างจากบ้านเราก็ประมาณ15 กิโลนะครับ ทางมันก็จะประมาณนี้เป็นลูกรัง นะครับ น้ำเซาะนะฝนตก พอดีว่าเราเอาดอกไม้มาด้วยนะครับเมล็ดดอก ดาวกระจายแล้วก็เลยอยากจะหว่าน เพื่อเพิ่ม ทัศนียภาพรู้สึกว่ามันงอกบ้างแล้วนะครับผมเคยหว่านหนึ่งรอบแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ขอหว่านเพิ่มกันแล้วกัน รถก็ควันขโมงเลยครับ ตามสภาพใช้งานเนาะ เก่า เก่าแล้ว ควันขโมงเลยข้างหลัง รถสภาพไม่ค่อยดีแล้วครับ ดูนะครับ รถมันสั่นเลย แบบว่าเครื่องมันน่าจะไปแล้ว สั่นเป็นเต้าข้าวเลยนะ ติ๊กดักติ๊กดัก ตรงนี้เป็นอีกจุดที่ทัศนียภาพ ดีนะครับผมลอง ดักมาหว่านอีกทีก็แล้วกัน เพื่อที่ว่าเผื่อมันจะโตนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะโต ถึงวันนั้นหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันโต อยู่ได้ถึงวันนั้นก็ดีเนาะ เลยประมาณ สมควรก็หว่านไปเลย หว่านแบบไม่ต้องคาดหวังเลยมากครับ โตก็ได้ไม่โตก็ไม่เป็นไร ตามเขาจะอยู่ได้ ตามธรรมชาติ เราเป็นคนแค่ อะไรนะ ให้โอกาสเขาได้โต แต่เขาจะโตหรือไม่นั้น เป็นอีกเรื่องนะ ช่วยได้แค่นี้ แต่วัวควายก็เยอะนะครับบางทีอาจจะไม่ทัน ที่จะโตก็ได้ เขาโดนกินไปก่อน โอเคหมดแล้ว หมดแล้วสิ หมดจริงๆ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง ทำให้ลุล่วงครับ ก็คือ ไปซื้อน้ำมัน แล้วก็ ไปเอาของ น่าจะผ่านไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย หมดแต่ โลกสวยนะหว่านดอกไปเรื่อย โอเคนะครับ ไปต่อดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มบางจากแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาน้ำมันอยู่ที่ 95 นะครับ 40 บาท 81 สตางค์ นี่ครับ ราคาปั๊มวันนี้ เป็นปั๊มที่ใกล้ที่สุด โอ้ นี่ก็เจอเพื่อนบ้านนะครับ มาเติมน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว ผักมีตี้กันละกะ เติมตัว โอเคพี่น้องสวัสดีดอยเต่านะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับหมู่บ้านใหม่ดอยคำแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ได้รับที่นั่ง ไม่ใช่รับที่นั่ง เติมน้ำนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็ รับน้ำมันนะครับ ตกแล้วนะครับพี่น้อง